สวัสดีกับ MotoGP นะครับมาดูควันหลงจากการแข่งขันที่เคเรสสเปนกันบ้างครับตัวของ Marc มาเกซเองนะตอนนี้นะดูเหมือนว่าจิตใจจะกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะฮะหลังจากที่ได้ขึ้นโพเดียมสักทีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับที่สอง ซึ่งในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ Marc เองเขาก็พูดถึง Gresini แล้วก็ Honda ด้วย
ต้องบอกว่าแชมป์โลกแปดสมัยอย่าง Marc มาเกซนะครับหลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุอย่างรุนแรงที่แขนขวาหักนะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย นอกจากนี้ Marc มาเกซเนี่ยได้รับการผ่าตัดถึง สี่ ครั้งด้วยกันนะครับตามมาด้วยอาการบาดเจ็บต่างๆนานานะฮะซึ่งตอนนั้น Marc เองถือว่าเป็นฝันร้ายเลยก็ว่าได้นะครับตัวเขาเองเนี่ยทำผลงานได้แย่มากๆสำหรับ Honda เลยนะฮะแล้วก็ไม่สามารถขึ้นโพเดียมได้เลยจน Marc เองเนี่ยต้องออกจากทีม Honda ไป ซึ่ง Marc เขาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าเมื่อ สี่ ปีที่แล้วสำหรับตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นฝันร้ายมากๆและตอนนี้ตัวเขาเองก็หวังว่าชีวิตที่สองของตัวเขาเองเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นในตอนนี้ ซึ่งในตอนนั้นที่ Marc เขาฝันร้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นฝันร้ายที่แย่มากๆและก็ไม่ยอมออกไปจากหัวเขาสักทีแต่ตอนนี้ Marc เขาบอกว่าอยากจะขอบคุณทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาและก็อยากจะขอบคุณคนที่คอยสนับสนุนเขามา และก็อยากจะขอบคุณ Honda ที่เคารพในการตัดสินใจของตัวเขา และอยากจะขอบคุณ Gresini และ Ducati ที่ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง Marc บอกว่าตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะสนุกและก็มีความสุขและถ้าเกิดเขามีความสุขตัวเขาก็จะเร็วขึ้น คือต้องยอมรับว่าตั้งแต่ Marc ได้ขึ้นโพเดียมครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกถึงแม้ว่าจะได้เป็นอันดับที่สองเนี่ยแต่ก็เหมือนกับว่าเป็นการปลดปล่อยอะไรบางอย่างและก็เหมือนกับเป็นการออกจากฝันร้ายของเขานะครับแล้วก็ เหมือนกับจะเรียกฟอร์มของเขาคืนมาได้บ้างคืออารมณ์เหมือนประมาณว่าเฮ้ยฉันกลับมาทำได้แล้วกลับมาทำได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว Marc เขาก็ย้อนพูดถึงในการแข่งขันที่อเมริกา จี พี นะครับเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเป็นวันที่แย่มากๆเหมือนกับตัวเขาเองต้องแบกรับภาระอะไรที่มันหนักมากซึ่งเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมันก็เป็นมนุษย์นะซึ่งมันก็ต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ Marc เขาก็พูดถึงในการแข่งขันที่เคเรสนะครับเขาบอกว่ามันจำเป็นแล้วล่ะถึงเวลาที่จะต้องขึ้นโพเดียมแต่จะไม่ชนอีกเนื่องจากการชนสามครั้งเนี่ยมันติดต่อกันมากเกินไปและมันก็จะไม่ดีสำหรับตัวเขาและตอนนี้ตัวเขาเองก็พยายามแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าเขามีความเร็วและก็เร็วได้ดีมาก Marc บอกว่าตอนที่เขาแซงเบนเซกชี่ขึ้นไปเนี่ยทำให้เขาแบบรู้สึกโล่งหายใจได้สะดวกอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับก็หมายถึง Gresini ของเขาเนี่ยมันน่าทึ่งมากเขาบอกว่าขี่ได้เร็วมากและก็ไหลลื่น และก็สามารถเกาะติดเปโก้ได้ และก็เกือบจะเอาชนะเปโก้ได้แต่เปโก้เนี่ยเขาตั้งรับได้ดุดันมากและนี่ก็คือการแข่งขันเปโก้ขับได้ดี ซึ่ง Marc เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยตามหลังเปโก้ไปอีกหนึ่งรอบและอุณหภูมิยางหน้าก็สูงขึ้นดังนั้นจึงไม่สามารถเบรกแรงได้ Marc เขาก็ฝากถึงเปโก้นะครับเขาบอกว่าเปโก้เนี่ยเซอร์ไพรส์ตัวเขามากด้วยการทำ fast lap นะฮะเร็วในสองรอบที่ผ่านมา
และทั้งหมดนั่นก็คือคำพูดของ Marc มาเกซนะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะ Marc มาเกซรู้สึกว่าจะดีขึ้นแล้วนะครับนะตอนนี้สภาพจิตใจนะฮะรวมถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่งเขาก็ได้แสดงนะความคิดเห็นเกี่ยวกับ Honda ว่าขอบคุณที่ Honda เข้าใจแล้วก็พูดถึง Ducati และ Gresini นะครับเขาบอกว่าขอบคุณนะที่ทั้ง Ducati และ Gresini เนี่ยให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับให้ชีวิตเขาเป็นครั้งที่สอง